กำแพงเพชรเขตหนึ่งของเรา ในนามของ บริษัทเฉาก๊วยเตรียมความพร้อมกัน อย่าง เต็มที่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่าน
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ ปัญจสิกขาประทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม จริยาจาริยสัจจานาทาสนังเนียปานิโหติเตทาคิเนยะสุขตาสสาวกาเอเตสุทิน
เช่น ให้ข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นมูลเหตุอันเยี่ยม
ตัมมังคารมุตตมันตี ตี พ่อจาพ่อ แม่จาแม่ พ่อแม่คือครูผู้สอนแต่ตอนต้น พ่อแม่คือผู้อบรมบ่มนิสัย พ่อแม่คือครูผู้มีเมตตากรุณามุทิตาไม พ่อแม่คือผู้ให้ลูกนี้เสมอมา หมดอย่างอื่นหมดไปหาใหม่แก้หนอ แม้ถ้าเราหมดพ่อหมดแม่เราจะหาไหน พ่อแม่เรานี้คือยอดมิตรในเรือนใจ ลูกทุกคนโปรดจำไว้ ควรบูชา ณ วโรกาสบัดนี้ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาเนื้อความตามอรรถบทที่ยกขึ้นมาเป็นนิเขปประบทณเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางสัมมาปฏิบัติสำหรับท่านผู้ใคร่สนใจ ในธรรมศึกษาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นสัพพัญญูเป็นหลักนำชัยชีวิตของเราท่านทั้งหลาย วันนี้ยกขึ้นมาเป็นนิเขประบทว่ามาตาปิตุครูอาจาริยัง จะยกขึ้นมาตาปิตุสูตรให้เราท่านทั้งหลายสดับรับฟัง ท่านกล่าวไว้ว่านิ้วประนมขอก้มกราบด้วยซาบซึ้ง ระลึกถึงคุณท่านในการก่อนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาเอื้ออาทรตั้งแต่ตอนตั้งท้องประคองมา จนคราดเคลื่อนเลื่อนจากครันจอมขวัญเจ้าพ่อแม่ก็เฝ้าฟูมฟักเลี้ยงรักษา หวาดระแวงคอยระวังมิห่างตาสู้อุตสากล่อมถนอมให้ลูกนอน ยามเจ็บไข้ท่านใฝ่หายาระงับเพราะงามทรัพย์ทุกกายใจท่านร้อน ด้วยแรงรักท่านถึงกับอดหลับนอนเอื้ออาทรขนาดนี้จะมีใคร นอกจากหญิงใจงามชายใจงามนามว่าพ่อนามว่าแม่ หารักแท้อย่างนี้หาที่ไหน จะหมื่นอักษรแสนอักษรเรียงร้อยยังน้อยไปเทียบไม่ได้ดอกหนาโอ้พระคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เราท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังอันมีค่า เป็นมาตาปิตุสูตร ให้ได้ระลึกนึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ ผู้ก่อกำเนิดเกิดกายสายโลหิตให้ลูกๆได้มีชีวิตมีเลือดมีเนื้อมีลมหายใจ ท่านบอกว่าหน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถ เราเป็นลูกที่ดีเราจงมีหน้าที่ที่ดีกับพ่อกับแม่ เราเป็นลูกศิษย์ที่ดีเราควรทำหน้าที่ที่ดีกับครูบาอาจารย์ ท่านบอกว่าลูกดียังมาลูกแมลงผึ้ง ไอ้ลูกเหม็นหึ่งเนี่ยเปรียบมาลูกแมลงวัน ไอ้ลูกนอนหลับแต่กลางวันก็เรียกว่าลูกแมลงสาบ ไอ้ลูกเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ตกฟากก็เรียกลูกแมงป่อง ส่วนไอ้ลูกจองหองเขาเรียกว่าลูกอึ่งอ่าง แต่ลูกแทะโลมสมบัติพ่อแม่ทุกอย่างเขาเรียกว่าลูกมอดลูกปลวก เพราะฉะนั้นแล้ว เราทุกคนทุกท่านผู้ฟังธรรมเราปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปรกป
จากสักนิดนึงว่า มีความรู้สึกอย่างไรกับ ที่ได้ทำโครงการส่งเสริมคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านท่าน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ วันนี้ท่านเข้ามาชมลูกๆนักเรียนในความรับผิดชอบของท่าน ในการประกอบศาสนพิธีในการประเมินโครงการส่งเสริมคุณธรรม ท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับเด็กที่ลูกๆท่านที่ท่านดูแลรับผิดชอบเด็กนักเรียนเหล่านี้บ้าง ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์อันดียิ่งสำหรับ เด็กนักเรียน ของเรานะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับถือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ จะช่วยเสริมสร้างอนาคตของเด็ก ให้เป็นเด็กที่
อบรมซ้อมกันก็คือที่จริงนะฮะในในส่วนของมัธยมมันจะมีวิชาศาสนพิธีอยู่แล้วก็เลยเลยไม่ได้ได้ห่วงอะไรแต่ในเรื่องของประถมเนี่ย
ครับครับ
ครูประจำชั้นของนักเรียนประถมเนี่ยก็ได้ช่วยนะครับโดยนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการได้พานักเรียนแล้วทุกวันศุกร์นะฮะเราจะมีคาบคุณธรรมอยู่แล้วแล้วก็